สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนถักนี่ค่ะ น้องปลานะคะนี่ค่ะ ขนาดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นแบบเศษไหมที่เพื่อนๆเหลือได้เลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็อุปกรณ์ที่แอดมินจะใช้วันนี้นะคะแอดมินจะใช้เป็นไหมพรมสีพายนะคะ เป็นสีม่วงนี่นะคะ สีม่วงไม่ได้เข้มมากนะคะ แล้วก็เข็มถักค่ะ ใช้เป็นเบอร์ 2.2 มิลหรือว่าเบอร์ 3 ทิวลิปนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเตรียมเข็มเย็บนะคะ กรรไกร กาว แล้วก็ลูกตานะคะ ลูกตาเนี่ยแอดมินจะใช้เป็นตาแปะประมาณสัก 5 มิลนะคะ แล้วก็เตรียมไหมพรม คั่นแถวนะคะ ไหมพรมเอาไว้สำหรับคั่นแถว เดี๋ยวถ้าเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันนะคะ เริ่มต้นนะคะ ให้เพื่อนๆพันไหมพรมไปที่นิ้วนะคะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดเข็มเข้าไป ควักไหมมา แล้วก็ถัก เราจะล็อกไว้ก่อนนะคะ แถวแรกเราจะเริ่มต้นถักเข้าไปในวงกลมด้วย 6x นะคะ เพื่อนๆแทงเข็มเข้าไปในวงกลม ควักไหมมา แล้วก็ถักเท่ากับ 1x นะคะทำซ้ำนะคะ จนครบ 6 ค่ะ 2 3 4 5 แล้วก็ 6 เสร็จแล้วดึงไหมขึ้นนะคะ แล้วก็มาจับตรงเส้นสั้นตอนที่เราเริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆดึงเลยค่ะ รูดเขาเข้าหากันนะคะ ให้เป็นลักษณะวงกลมหรือว่าก้นหอยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไหมพรมที่คั่นแถวอะค่ะ มาคั่นแถวไว้ แถวที่2เราจะถักด้วย x แล้วก็ v จะได้ทั้งหมด3ชุด v ก็คือการถักซ้ำ x ลงไป 2x ในช่องเดียวกันนะคะ เราก็แทงไปที่หลักแรกก่อน เราจะถัก x ก่อนใช่ไหมคะ ไหมที่เหลืออยู่เราก็พาดไว้ตรงกลางนะคะ เราจะถักไปซ่อนไป x แล้วก็หลักถัดไปนะคะ ถัก v v ก็คือถัก x 2x ลงไปในช่องเดียวกัน แทงไปที่ช่องเดิมนะคะ x v ชุดที่1แล้วก็ x v ชุดที่2แล้วก็ x v ชุดสุดท้ายนะคะ แล้วงานมันก็จะ พลิก มันก็จะงอนะคะ เราก็พลิกเอาด้านที่มีลายอะค่ะ ออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ พอเสร็จแถวเราก็คั่นแถวเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปแถวที่3เราก็จะถักด้วย 2x แล้วก็ v จำนวน3ชุดเหมือนกันนะคะ 1 2แล้วก็ V นะคะ ส่วนไหมที่ซ่อนแอดมินก็จะซ่อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะดันเข้าไว้ด้านใน แล้วก็ 1 2แล้วก็ V ชุดที่2นะคะ แล้วก็ชุดสุดท้าย 1 2แล้วก็ V นี่ค่ะก็จะได้3แถว อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของปากปลานะคะ ต่อไปแถวที่4ก็จะเป็น 3x แล้วก็ V ค่ะ ได้3ชุดเหมือนกัน 2 3แล้วก็ V 1 2 3แล้วก็ V 1 2 3แล้วก็ V นะคะ ต่อไปแถวที่5ก็จะเป็น 4x แล้วก็ V ค่ะได้3ชุด 1 2 3 4แล้วก็ V นะคะเหลืออีก2ชุดเพื่อนๆถักต่อนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักแถวต่อไปกันค่ะ ต่อไปแถวที่6นะคะก็จะเป็น 5x แล้วก็ V ค่ะได้3ชุด 1 2 3 4 5แล้วก็ V เหลืออีก2ชุดนะคะเพื่อนๆถักต่อจนครบแถวนะคะ 5xV ค่ะ ต่อไปแถวที่7นะคะก็จะเป็น 6x แล้วก็ V ค่ะทั้งหมด3ชุด 1 2 3 4 5 6แล้วก็ V นะคะ เหลืออีก2ชุดนะคะเพื่อนๆถักต่อจนครบแถวนะคะ 6xV ค่ะ ต่อไปนะคะแถวที่8กับแถวที่9นะคะเราจะถักด้วย x อย่างเดียวนะคะเราก็จะได้แถวละ 24x นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ถัก x อย่างเดียวเลยนะคะรอบแถวรอบชิ้นงานเลยนะคะถักไปอีก2แถวค่ะ8กับ9นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ได้9แถวแล้วนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเอาไหมพรมที่กั้นแถวออกก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จับ บีบเขาเป็นแบบนี้ นะคะ โดยที่ให้หลักสุดท้ายของเราอะค่ะอยู่ด้านอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะถักประกบเขาอะค่ะ ด้านนี้กับด้านนี้นะคะให้ติดกัน เนี่ยเราเพื่อนๆก็แทงมาที่หลักถัดไปเลยแล้วก็แทงไปให้ทะลุด้านหลังนะคะแล้วก็ถัก X ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11จริงๆมันน่าจะได้10มันต้องได้12นะคะเพื่อนๆเพิ่มหลัก ไปอีกถัก x ไปอีกในช่องเดียวกันเนี่ยค่ะเป็น12นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงไหมขึ้นดึงประมาณนี้นะคะเพราะว่าไหมอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เย็บแล้วก็ ซ่อนนะคะ ทีนี้ สังเกตว่า ตัวที่แอดมินถักมา3ตัวเนี่ยค่ะมันจะขนาดไม่เท่ากันเพราะว่าอันนี้แอดมินใช้เป็น cotton นมนะคะอันนี้ใช้เป็นไหม cotton ส่วนอันนี้ใช้เป็นไหมพรมสีพายนะคะ พอ เสร็จแถวนี้นะคะเพื่อนๆก็เอาเข็มเย็บมานะคะ แล้วเราก็จะเย็บซ่อนไหม ขมวดปมสักปมหนึ่ง แล้วก็แทงเข้าไปซ่อนด้านในตัวเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัดไหม ทิ้งได้เลย เราก็จะได้ตัวปลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถักในส่วนของตัวหางกันค่ะ ต่อไปเราจะถักหางนะคะเพื่อนๆนับมานะคะ1 2 3 4แทงไปที่หลักที่5นะคะ อันนี้คือด้านที่มีลายนะคะแล้วก็เอาไหม มาเกี่ยวเข้าไปนะคะ แล้วก็ถักโซ่3 1 2 3แล้วก็พันหัวเข็ม แทงไปที่ช่องเดิม ไหมที่เหลืออยู่เราก็จะถักแบบซ่อนเหมือนเดิมนะคะควักไหมมาได้3ห่วง ถักปลดทีละ2แล้วก็ทำซ้ำอันนี้คือสัญลักษณ์ F นะคะ แล้วก็ทำซ้ำไปที่ช่องเดิมอีก2ครั้ง1 2 3ปลดทีละ2นะคะ แล้วก็ ถักไปที่หลักถัดไป อีก 2F 1 2แล้วทีนี้ก็ถักไปอีกหลักถัดไปอีก 3F 1 2แล้วก็3แล้วเราก็ถักโซ่1 2 3แล้วก็แทงไปที่ช่องเดิมควักไหมมาแล้วก็ลอดห่วงแบบนี้ แล้วก็จะได้ส่วนหางนะคะแล้วเพื่อนๆก็ดึง ไหมขึ้นประมาณนี้ แล้วก็เย็บซ่อน ไหม อันนี้เป็นอันที่เราถักซ่อนนะคะเราก็ตัดทิ้งได้เลย ส่วนอันที่เรา ถักเสร็จเมื่อกี้เราก็จะ เย็บซ่อนไหมนะคะ แทงเข้าไปซ่อนในตัวเขาเนี่ย แล้วก็จะได้ส่วนหางแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาถักตัวครีบเขากันค่ะ ตัวครีบนะคะเพื่อนๆพันไหมไปที่นิ้วเป็นวงกลมเหลือปลายตรงนี้ไว้ยาวนิดนึงนะคะ แล้วก็ ถักเข้าไปในวงกลมด้วยโซ่1 2 3แล้วก็ถักลงไปในวงกลมด้วย 2F F ที่1 F ที่2แล้วก็ถักโซ่1 2 3แล้วก็แทงไปที่วงกลมแล้วก็ลอดห่วง แล้วก็ดึง ไหมตอนที่เราเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ไหมที่เราถักเสร็จเมื่อกี้เราก็ ดึงความยาวประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัด เราก็จะได้ส่วนครีบ เพื่อนๆก็ถักแบบเดียวกันนะคะมาอีก1ชิ้นนะคะเราก็จะได้ครีบ2ชิ้นนี่ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราเย็บในส่วนครีบนะคะ เพื่อนๆเอา ไหมเส้นไหนก็ได้นะคะที่เราเหลือไว้ที่ครีบอะค่ะเราจะเหลือไว้2เส้นใช่ไหมคะ เย็บเส้นไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็ เราจะเย็บ ไปตรงแถวที่ ก่อนที่เราจะปิดตอนก่อนที่เราจะทำหางอะค่ะขึ้นมาอีก1หลัก นี่ค่ะแล้วก็ให้เขาอยู่ตรงกลางหางแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็เย็บได้เลยค่ะ ส่วนไหมอีกเส้นหนึ่งเราจะไม่ได้ใช้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เย็บซ่อนเหมือนเดิม ตัดทิ้งได้เลย แล้วก็เราก็จะเย็บอีกด้านหนึ่ง ที่ตำแหน่งเดียวกันนะคะ มันเล็กอะค่ะ เกี่ยวแค่ครั้งเดียวก็ติดกันแล้วค่ะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งเราก็ซ่อน ใหม่ได้เลย แล้วก็ตัดไหมที่ซ่อนทิ้ง แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ ติดตาให้เขาค่ะ แอดมินใช้เป็นตาแปะนะเพื่อนๆ ประมาณ5มิลนะคะ ตา 4-5 มิลนะคะ ใช้ได้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้น้อง ปลานะคะ ถักง่ายๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ชิ้นงานน่ารัก เพื่อนๆเอาไปประยุกต์ทำเป็นพวงกุญแจ หรือเอาไปตกแต่งงานก็ได้นะคะนี่ค่ะ แต่ทีนี้ขนาดมันก็จะขึ้นอยู่กับไหม ตามที่แอดมินแจ้งไปนะคะ ก็คือถ้าอันนี้มันเป็น cotton นมเส้นมันก็จะหนาหน่อย อันนี้ก็เป็น cotton ธรรมดานะคะ ส่วนอันนี้เป็นไหมพรมสี่พายนะคะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ถักแบบง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ยังไงแอดมินรบกวนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีความสุขแล้วก็สนุกกับงานถักนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ